สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดในเดือนมีนาคมและนี่เป็นคลิปของคนเกิดพุธกลางคืนครับเอาละพุธกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้องขอขอบคุณที่คนที่ติดตามเต้พลังใจนะ มาตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาตอนนี้เดือนมีนาคมแล้วเดือนเก่าเราใหม่ทุกบ้างสุขบ้างก็ปล่อยมาไปก่อนเนาะนี่เดือนมีนาคมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงของคนเกิด พุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้างโอเคพุธกลางคืนครับตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีเดี๋ยวเต้สับไพ่ก่อนเนาะ โอเคครับคนเกิดพุธกลางคืนเดี๋ยวจะแนะนำไพ่ก่อนบางคนอาจจะมองว่าโอ้ไพ่เยอะมากเลยนี่คือไพ่ใหม่ของเต้พลังใจครับคือไพ่ยานโรคไพ่ยานโรคเนี่ยเป็นฉบับสมบูรณ์แล้วนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดใบจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อเรื่องราวของจิตวิญญาณทำให้เราสามารถดึงจิตดึงใจของผู้ที่มาดูได้ง่ายยิ่งขึ้นโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไงเนาะเราจะมาเริ่มที่พื้นดวงก่อนใน เดือนมีนาคมนี้พุธกลางคืนจะเป็นอย่างไรบ้างพื้นดวงของเรา ดูซิพุธกลางคืน อืม ต้องบอกเลยว่า สำหรับคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยในเดือนมีนาคมมันค่อนข้างมีเรื่องที่ หวาดเสียว เหนื่อย มีเรื่องของ ความคิดการตัดสินใจมีอะไรบางอย่างมาให้เราได้รับผิดชอบได้ทำได้ลองอะไรใหม่ๆคือมันมันเป็นความเหนื่อยมันเป็นความที่เรา เหมือนลองโลกลองอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆมันมามีแต่ความท้าทายเอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่า ทางการงานการเงินความรักสุขภาพเราเป็นอย่างไรเราพื้นดวงของเรามีแต่ความเหนื่อยมีแต่ความหนักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะบอกอะไรเราอีกเนาะโอเคเรามาเริ่มที่ความรักของคนโสดก่อนดีกว่าคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูซิคนโสด สำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีเรื่องของ การ ตัดสินใจอะไรบางอย่างเพราะมันดูเหมือนแบบเฮ้ยเรามีความเหนื่อยในเรื่องของความรักพอสมควรเหมือนกันนะ มันมีเรื่องของ คนเข้ามา มันมีเรื่องของการปล่อยวางจากอดีตที่มันผ่านมาแล้ว บางคนถ้าหากดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเพิ่งบอกเลิกแฟนหรือแฟนบอกเลิกมา มันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาใหม่อยู่พอสมควร มีคนเข้ามาบ้าง มีคนจากมาจากคนรู้จักมาดามใจ มาทำให้เรารู้สึก แต่อย่างที่ผมบอกจำได้ไหมครับว่ามันมีแต่ความคลุมเครือในจิตใจ มันมีแต่ความหนักความหน่วง เพราะนี่ครับเก่าเปลี่ยนใหม่ใหม่เปลี่ยนเก่านี่เขียนว่าธาตุดินเสียหายคือร่างกายของเราเนี่ยมันจะแตกสลายมันมาจากความเหนื่อยใจ ความเหนื่อยกาย เพราะเราเหนื่อยใจมาก เราเลยจึงเหนื่อยกาย กายมันเลยแบบ เหนื่อย ท้อแรงหมดอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เรารู้สึกอยากจะปล่อยวาง อยากจะ ทิ้งตัวลงนอน ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะก็ปล่อยวาง อย่าไปจำ อย่าไปเจ็บ เอาจริงๆอ่ะเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่ดี อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านมา เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยจำ พอมันจำแล้วมันก็ทุกข์ พอทุกข์มันก็ตอกย้ำตัวเอง ยิ่งตอกย้ำตัวเองมันก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ ดังนั้นไม่มีอะไรที่มันดีขึ้น หากเราจมกับความคิดจมกับความทุกข์ สิ่งสำคัญคือการเติมพลังใจและยอมรับความเป็นจริงครับเนาะขอฝากเอาไว้สำหรับคนโสด อย่าเพิ่งไปคิดมาก มันมีคนเข้ามา โอเค เรามาดูคนมีคู่ดีกว่า คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างไหนดูซิ สำหรับคนมีคู่ บอกเลยว่าคนมีคู่เนี่ยจำเป็นเลยนะจำเป็นเลยว่าจะต้องเอาใจแฟนของเราให้ดี เพราะมันเหมือนเดือนมีนาคมเนี้ยมันเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ง่ายๆสบายๆอะไรก็ได้ไปหมดแต่ลึกๆแล้วเขาก็อยากที่จะได้รับความรักจากเราได้รับความเอาจิตเอาใจ ได้รับ ของขวัญเล็กๆน้อยๆการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างอะไรแบบนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยการมองใจกันและกันเฮ้ยเขาต้องการแบบนั้นเราต้องการแบบนี้ลองคุยกันดูซิหรือลองเดาใจเรารู้จักกันมาบ้างแล้ว ควรปรับตัวเข้ากันอย่างไรในเดือนมีนาคมนี้ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนมีคู่เนาะ โอเคเรามาดูดีกว่าในเรื่องของการเรียนน้องๆเป็นอย่างไรบ้างการเรียนไหนดูซิ การเรียน การเรียนต้องบอกเลยว่า เหนื่อยนี่โอ้โห ว่างเปล่าเลยความรู้ว่างเปล่ามาก มันไม่ใช่เรา ไม่ดีอะไรหรอกแต่มันรู้สึกเหนื่อย อย่างที่บอกพื้นดวงเรามันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกบางทีมันก็เหนื่อยเหนื่อยล้าร่างกายมันอาจจะมาจากความคาดหวังมาจากความคิดมาจากการวางแผนหรือคาดหวังชีวิตจนเกินไป ดังนั้นแล้วเนี่ยการเรียนสิ่งสำคัญเลยนี่ไพ่เตือนมาแล้วว่าอย่าไปกลัวมัน อะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรที่มันไม่เกิดมันก็ไม่เกิด สำคัญคือความคิดของเรานี่แหละบางครั้งมันก็คิดมากจนเกินไปพอคิดมากปุ๊บ มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา มีแต่ความเครียดปัจจุบันแล้วก็เสียการเรียนก็เสียเพราะเรามัวแต่คาดหวังเรามัวแต่ทุกข์ ดังนั้นต้องสู้ต้องเพิ่มพลังใจตัวเองหน่อยนะ อย่าเพิ่งไปคิดมากก็ขอฝากไว้กับน้องๆนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของ การงานดีกว่าสำหรับคนที่กำลังหางานเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูซิ คนที่หางานจะเป็นอย่างไรโหหางานเห็นไหมเนี่ยขี่จักรยานไปหางานเลย เดือนนี้เป็นเดือนที่เราต้อง ค่อนข้างต้องขยันแล้วก็ต้องสู้มีอะไรก็ต้องทำไปก่อน คือมันมีงานมันมีงานเข้ามาแต่มันไม่ใช่งานที่เป็นประจำอะไรขนาดนั้นมันก็ต้องตั้งจิต มุ่งสิ่งที่ชอบมุ่งสิ่งที่เป็นแต่หากมีอะไรให้ทำ ก็ทำไปก่อนมันวิ่งเต้นนิดหนึ่งอะเดือนนี้มันค่อนข้างเหนื่อยมันค่อนข้างสับสนว่าตัวเราจะต้องทำอะไรกันแน่โอ้นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะไรแบบนี้แต่ก็ทำไปเถอะเพราะมันได้เงินทั้งนั้น ต้องสู้ อย่าท้ออย่าถอยสำหรับพุธกลางคืนเนาะ สู้เข้าไว้ครับ เรามาดูเรื่องของคนที่ มีงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างไหนดูซิ อืม โอ้โห ต้องบอกเลยนะว่าสำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ย คือมันมีงานมีงานท้าทายเข้ามา เนี่ยมีอีโก้อีโก้นี่มาจากเจ้านายของเราเจ้านายของเรามีงานเข้ามาให้เราทำ ทั้งทั้งที่งานเราก็เยอะอยู่แล้วดังนั้นต้องระวังให้ดีมันมีงานหนัก งานเก่าก็เหนื่อยงานใหม่ก็มามันเลยรู้สึกร่างจะแตกไปหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราไม่ค่อยได้พักผ่อน ระวังให้ดีนี่เลยไพ่ขึ้นมาเลย อารมณ์ ระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเรานี่แหละ ถ้าเราอารมณ์หงุดหงิดง่ายอารมณ์ร้อนหัวร้อน มันจะทำให้เราผ่านคนรอบข้างผ่านคนรักผ่านคน ที่เราไว้ใจผ่านพ่อผ่านแม่ผ่านไปหมดเลยและระวังผ่านเจ้านายของตัวเองด้วยพอผ่านเจ้านายตัวเองปั๊บเนี่ยเสียหมดไปหมด ตกเลยดวงตกเลย ดังนั้นต้องระงับอารมณ์ให้ดีสำคัญคือการเติมพลังใจนี่แหละผมย้ำทุกคลิปเลยต้องเติมพลังใจเมื่อเรามีพลังใจเราจะสู้กับ ตัวเราได้ สู้กับสิ่งที่เขาเรียกว่าความทุกข์สิ่งที่เขาเรียกว่าความโกรธสิ่งที่เรียกว่าความหัวร้อน เพราะเราขาดพลังใจเราขาดพลังสมาธิ ง่ายๆไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไป ให้ทานไปถือศีลภาวนา อะไรแบบนี้จะช่วยได้จริงๆเนาะก็ขอฝากเอาไว้ระวังให้ดีนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินดีกว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินต้องบอกเลยโอ้โห การเงินนะต้องบอกเลยว่า คือมันมีเงินเข้ามาเห็นปะมันมีงานเสริมเมื่อกี้เขาขึ้นเรื่องของ เงิน ขึ้นเรื่องของงานเสริมถ้าเราสังเกตเดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ เห็นไหม นี่เปิดเสริมให้ดูคือมันมีเรื่องของงานเสริมเข้ามางานเดิมก็มีงานเสริมก็มาและงานที่เจ้านายบีบครั้นเราอีกมันมีงานเยอะพอสมควรดังนั้นแล้วเนี่ย งาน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 และก็เงินเงินเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพิฆเนศพูดถึงเรื่องของความสำเร็จถึงแม้ว่าจะหนักจะหน่วงแค่ไหนเราสามารถผ่านไปได้ แค่เราตั้งใจแค่เราเสริมเติมพลังใจของเราเยอะๆทำใจให้ รู้สึกดีทำงานให้เต็มที่ และ รับผิดชอบ สุดความสามารถนี่ไพ่ขึ้นว่าถ้าเราลงมือลงแรงอย่างเต็มที่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมตอบแทน ไปสู่ ฝั่งฝันของเราได้ เพราะตัวเราเองเนี่ยมีเทวดาประจำตัวคอยดูแลอยู่เรามีสิ่งที่เราเขาเรียกว่ากำลังใจอยู่พอสมควรดังนั้นอยู่ที่ตัวเราแหละ พอถ้าตัวเราสู้ตัวเราพลังใจเยอะเราจะผ่านวิกฤตในเดือนมีนาคมและในเดือนถัดไปมันดียิ่งขึ้นแน่นอนเพราะเราสร้างในเดือนมีนาคมไว้แล้วเนาะก็ขอฝากเอาไว้ โอเคเราดูเรื่องของการเงินไปเรียบร้อยแล้วดูเรื่องของสุขภาพดีกว่า สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง โหปวดหัวเลยนี่มาปวดหัวเลยปวดศีรษะไพ่ขึ้นว่าปวดศีรษะเลย มันมาจากอะไร นี่เลย คือพื้นดวงของเราเนี่ย ธาตุดินเราเสียหายอยู่แล้ว ธาตุดินเสียหายมันคือตัวร่างกายของเรา ร่างกายของเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟถูกไหม พอธาตุดินเสียหายร่างกายมันไม่สมดุลเอาง่ายๆพูดง่ายๆเลย เราเครียดนั่นแหละเรามีแต่ความคิดนู่นนี่นั่นทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานเรื่องเจ้านายเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเห็นไหมภัยขึ้นหมดเลย มันเลยทำให้เกิดความเครียดเกิดความเหนื่อยล้าไมเกรนต้องระวังให้ดีถ้าหากใครเป็นไมเกรนอยู่แล้วเนี่ย ไปหายากินเถอะอย่าอดทนอย่าอดกลั้นจนเกินไป อยู่ในทางสายกลางก็คือไปหาหมอเถอะนะแล้วก็พอพึ่งทาง วิทยาศาสตร์แล้วก็พึ่งทางไสยศาสตร์ด้วยหรือพึ่งทางพุทธศาสตร์ด้วย ไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปขอพร เราจะได้ตามสิ่งที่หวังเราจะดีขึ้น เมื่อเราเติมพลังใจมาจากการสวดมนต์มาจากการนั่งสมาธิมาจากการเราเจริญจิตภาวนาหรือให้ทานก็ได้ไปอยู่ที่เราสบายสบายใจก็ได้อะไรแบบนี้ก็ขอฝากเอาไว้เป็นห่วงจริงๆสำหรับพุธกลางคืนเนาะ โอเค เรามาดูสรุปดีกว่า และไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างในเดือนมีนาคมนี้ไหนดูซิ ลิงลมเลยรวดเร็ว ไหนดูซิ นะไพ่ขึ้นเตือนมาเลยว่าในเรื่องของการซีเรียสในเรื่องของงานในเรื่องของความเร่งรีบการกระทำอะไรที่มันมีร้อยแปดพันอย่างในเดือนมีนาคม ก็สิ่งสำคัญเลยอะไรหลายๆอย่างมันมาด้วยความรวดเร็วไปหมดเห็นไหมรวดเร็ว มาแบบมอเตอร์ไซค์งานนู้นงานนี้มาเป็นปัจจุบันเลย มารายวันเลยเลยแบบนี้สิ่งสำคัญคือสติสิ่งสำคัญคือความรอบคอบและระวัง ตรวจสอบให้ดี เพราะที่บอกที่เตือนตอนแรกเรื่องของงาน มันมีเกณฑ์ที่จะต้อง ทำงานเสียเพราะงานมันเยอะเราเริ่มเผางานพอเผางานปุ๊บ โอ้ ไอ้นุ่นก็เสียไอ้นุ่นก็พังไปหมดยุ่งเหยิงไปหมดดังนั้นต้องจัดระบบตัวเองให้ดีก็ขอฝากเอาไว้ สำหรับเดือนมีนาคมกับเต้พลังใจ และอย่าลืมติดตาม TikTok ติดตาม YouTube ติดตามเพจ Facebook คุณเต้พลังใจและ Instagram ทุกๆช่องทางเลย หากใครติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากเนาะ สำหรับพุธกลางคืนก็ขอฝากเพียงเท่านี้พบกันเดือนหน้า เดือนนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ